การแกะเพลงทำยังไงบ้างนะครับ วันนี้มาแบบเร็วๆ เราจะเน้นในการแกะคอร์ดก่อนนะครับ เพลงที่เลือกมานะครับ ก็เป็นเพลง ทุกความทรงจำนะครับของน้องๆ Only Monday คิดว่าคงน่าจะคุ้นหูนะครับกันบ้าง หรือถ้าเกิดใครยังไม่เคยฟังนะครับ ลองไปฟังด้วยตัวเอง เราจะแกะกันแบบที่ไม่มีนะครับคอร์ดอะไรเลย เราจะใช้สเกลในการแกะเพลงทำยังไง อย่างแรกคือเราฟังก่อน คือฟังเพื่อหาคีย์ให้ได้ ตอนที่เราฟังเพื่อหาคอร์ดเนี่ยครับ มันมีอยู่ 2 ทางนะ ทางแรกก็คือเราจับเบสก่อนนะกระทางที่ 2 คือเราจับพวกทำนองเมโลดี้ก่อน อันนี้ผมทำให้ดูเร็วๆก่อนนะครับ ผมอย่าลืมไปฟังเพลงแล้วก็ลองแกะคอร์ด บางคนก็จะแกะจากเมโลดี้ก่อนนะ อย่างท่อนแรกของเพลงนี้เป็นยังไง บางคนก็จะได้เมโลดี้ นะ แบบแกะเมโลดี้ได้ แล้วก็ได้โน้ตนะ เอาโน้ตมาหา คนที่แกะเมโลดี้นะ ก็จะได้เปรียบกว่า ผมขอจดก่อนว่า นะข้อมูลที่ 1 C sharp E มานะอันนี้คือคนที่แกะเมโลดี้จะเจอแบบนี้นะครับ ถ้าคนที่แกะคอร์ดได้เลยโอเคก็ลุยเลยนะครับแต่ถ้าคนที่แบบยังไม่แกะเมโลดี้ไม่เก่งอะไรเงี้ยยังไม่รู้เรื่องสเกลเนี่ยก็รอ เอาท่อนที่มีเบสชัดๆอะ เนี่ยท่อนที่มีดนตรีขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็หาเบสก่อนนะครับว่าเบสมันเข้าตัวไหนมาได้ อันนี้ขอ spoil เพื่อความไวนะครับ ตัวเบสที่ได้มาเนี่ยคือ A แล้วก็คือคาดการณ์ว่าคอร์ดแรกของเพลงเนี่ยคือคอร์ด A นะครับ จริงไหม ลองดู เรามีข้อมูลก็คืออย่างคนที่แต่งแกะทำนองได้ก็จะได้ C sharp กับ E คนที่แกะคอร์ดก็ได้คอร์ด A เป็นคอร์ดแรก คือมันสำคัญคือการจับคอร์ดแรกให้ได้นะครับ อย่างแต่แกะคือคนที่แกะหาเบสได้แล้ว ลองคาดการณ์โอเคคือคอร์ด A พอได้คอร์ด A ปุ๊บก่อนนะครับ พอคอร์ด A เป็นคอร์ดที่1เนี่ย ผมจะร่างคีย์ A ไปเลย คนที่แกะเมโลดี้ผมแยกไว้ตรงนี้นะส่วนคีย์ A คีย์ A มีอะไรบ้าง โครงสร้าง major scale 1 2 3 4 ติดกัน 3 4 ติดกัน 5 6 7 8 ติดกัน คีย์ A A A B C sharp D E F sharp แล้วก็ G sharp เราได้โน้ตในคีย์ A มาแล้ว สิ่งที่เราจะควรจะเตรียมต่อไปก็คือคอร์ดในคีย์นะฮะ คอร์ดในคีย์เนี่ยจริงๆมองจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะต้องไปหาข้อมูลนะครับ เรื่องคอร์ดในคีย์มานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดคนมีรู้เรื่องโครงสร้างของคอร์ดเลยเนี่ย ก็ลองเอาโน้ตตัวโน้ตมาประกอบเองได้เลย ตรงคอร์ดในคีย์ของคีย์ A ก็คือมีคอร์ด A คอร์ด B minor คอร์ด C sharp minor นะคอร์ด D dog คอร์ด E คอร์ด F sharp minor แล้วก็ G sharp ซึ่งสังเกตไหม คนที่แกะเมโลดี้ C sharp กับ E เนี่ย ก็มีโน้ต อยู่ในคีย์ A เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่แกะเมโลดี้ได้เนี่ยแล้วเจอ C sharp กับ E ปุ๊บเขาก็คาดการณ์แล้วว่าเป็นคีย์ A หรือคีย์ D นะครับมันก็จะคาดการณ์ได้เร็วในอีกมุมมองหนึ่งแต่นี้เรากำลังแกะคอร์ดเนอะ โอเคเราคาดการณ์ว่าเป็นคีย์ A คอร์ดแรกที่เราเจอคือคอร์ด A ผ่านมานานมันเหมือนกับว่ามันเล่นคอร์ด A สองรอบใช่หรือไม่ ผ่าน มานานนะต้องมันยังไม่มีเปลี่ยนคอร์ดอะไร จากวันที่ฉันเนี่ยตรงเนี้ยมีคอร์ดแน่นอนนะครับซึ่ง คอร์ดอะไร อย่างถ้าเป็นคอร์ดแรกของคีย์เนี่ยมันจะไปคอร์ดไหนก็ได้ในคีย์เลยนะแต่ละสิ่งเราสังเกตอะไร ผมสังเกตโทนของคอร์ดก่อน
จากวันที่ฉันและเธอได้เคยบอก
จากวันที่ฉันและเธอได้เคยจากวันที่ฉันเนี่ยผมรู้สึกว่าคอร์ดเนี่ยมีความเป็น ไม่หม่นนะน่าจะเป็น major chord พอเป็น major chord มีทางเลือกอะไรบ้างในคีย์ มี D มี E 2 choice test เลยครับ ผ่านมานาน จากวันที่ฉัน จะเดินล่ำลาลอง E มั่งผ่านมานาน จากวันที่ฉัน ผมว่าดีนะเพราะฉะนั้นคอร์ดที่2เทใจไป D dog แล้วนะแล้วก็เล่นทับกับเพลงว่าใช่ไหม A B dog เนียนนะเนียนเนี่ยคือมันจะเนียนไปเลยกับเพลง นะแล้วท่อนต่อไปผ่านเวลา ท่อนต่อไปก็เหมือนเป็นคอร์ดคู่เดิม
ที่เราทั้งสองได้ใช้ชีวิตที่ผ่านมา แต่ในตอนนี้
คราวนี้มาแต่ในตอนนี้ฉันเริ่มต้นใหม่นะแต่ในต
ตอนนี้ฉันเริ่ม
อนนี้มีการเปลี่ยนคอร์ดที่รู้สึกว่าไม่เหมือน A ไม่เหมือน D ละคาดการณ์ว่าแต่ในตอนนี้เนี่ยคือ minor chord minor ซึ่งเราก็มาดู ในตารางว่าเราเหลือมีอะไรเป็น minor บ้างมี B minor C sharp minor แล้วก็ F sharp minor 3 คอร์ดนี้ แต่ในตอนนี้เนี่ย B minor โอ้แต่ได้อยู่นะแต่ในตอนนี้ฉันเริ่มต้นใหม่ C sharp อะในตอนนี้ฉันเริ่มใหม่ F sharp minor แต่ในตอนนี้ B minor นี้ฉันเริ่มต้นใหม่ รู้สึกว่า B minor มันเข้าที่สุดเริ่มใหม่ ไม่ และเธอก็เริ่มต้นใหม่ตรงนี้ความเป็นไปได้มีอะไรได้บ้างเรามาดูก่อน B minor คือคอร์ดที่เท่าไหร่คอร์ดที่2นะ มันคือคอร์ดที่2ของคีย์จำนวนคอร์ดนี่คอร์ดที่2โดยปกติแล้ว 2 อ่ะ นะครับผมเขียนตรงนี้แยกจะชอบไปหา5ของคีย์ ก็คือ B minor วิ่งมาหา E อันนี้คือเป็นที่นิยมมากๆ 2 ไป 5 ตรงนี้นะตะกี้พูดแล้วลืมเลื่อนจอ คือ B minor มา E ตรงนี้ คือเป็นที่นิยมมากว่า B minor ชอบไปหา E หรือชอบไปหา 5 ของคีย์ส่วนใหญ่มันจะต่อกันได้พอดี เพราะฉะนั้นผมลองเอา E มาใส่ตรงนี้เลยได้ไหม แต่ในตอนนี้ฉันเริ่มต้นใหม่ และเธอ ลองงี้นะ นี้ฉันเริ่มต้นใหม่ และเธอก็เริ่ม yes รู้สึกใช่ รู้สึกใช่ 5นี่อ่ะผมเขียนไอ้นี้คือ1 1ไป4อันนี้คือเราต้องรู้พื้นฐานสเกล ลอง test ดูเข้าไหม นี้ฉันเริ่มต้นใหม่ และเธอก็เริ่มต้นโอ้ ลายมือนี่ขออภัยนะครับ พอไปคอร์ด E ใช่ไหมเนี่ยตะเกียเราถึงคอร์ด E แล้วซึ่งเป็นคอร์ด 5 คอร์ด 5 โดยปกติเนี่ยจะส่งมาหา1นะเป็นที่นี้อันนี้คือพูดถึงว่าที่เป็นที่นิยมก่อนนะ คราวนี้เรา test ก่อนว่าได้ไหมแต่ในตอนนี้ฉันเริ่มต้นและเธอก็เริ่มต้นใหม่ แต่บางครั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเพลงเนี่ยมันไม่ได้วิ่งแบบนี้ มันไม่ได้วิ่ง 5 ไป 1 เสมอไป เราต้องดูละและบางครั้ง และบางครั้งนะครับ และบางครั้ง ผมฟังเพลงเนี่ยผมรู้สึกว่าคำว่าครั้งเนี่ยมีความเป็น minor นะมันจะมนๆหน่อย ทางเลือกของ minor ในคีย์มีอะไรบ้าง B minor C sharp minor แล้วก็ F sharp minor ลอง B minor หน่อย แต่บางครั้งไม่ใช่ต่อ C sharp minor สิและเธอก็เริ่มต้นใหม่ และบางครั้ง มีเขา C sharp minor นะผมใส่ C sharp minor ไว้ก่อนเลย เหลือ F sharp minor และบางครั้ง ไม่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 ผมว่า C sharp minor พอเสร็จแล้ว C sharp minor คือคอร์ดที่เท่าไหร่ครับ หาตำแหน่ง หา น่ะคือคอร์ดที่ 3 ของคีย์ใครตามไม่ทันลองย้อนดูตาราง 3 มันชอบไปไหนได้บ้าง 3 เนี่ยมันก็ไปได้หลายทาง 3 ไป คอร์ด 6 หรือ คอร์ด 4 ได้ทั้งสองทาง เหมือน 3 3 แล้วไป 4นะถ้า 4 ก็คือ D dog นะ C sharp minor ไป D dog กับ 3 ไป 6 ก็คือ C sharp minor ไป F sharp minor นะ คอร์ด3ในนิยมไปคอร์ด 4 หรือไม่ก็ไป 6 เลย นะเรา test กัน 2 ทาง นี้ฉันเริ่มต้นใหม่ แต่เธอก็เริ่มต้นใหม่ แต่บางครั้งก็ยังคงเป็นภาพไป 4 ของเธอ ไม่ใช่ ลองไป 6 ของเธอ เนี่ย 6 มันจะ F sharp minor เราก็ test กับเพลงว่ามันเข้าไหม
แต่ในตอนนี้ฉันเริ่มต้นใหม่ และเธอก็เริ่มต้นใหม่ แต่บางครั้งก็ยังคงเห็นภาพของเธอ
เป๊ะ
เป็นภาพเบลอลาง
นะแล้วก็เป็นเพราะเธอลางๆคราวนี้6 6ไปไหนนะ ท่อนต่อไปเนี่ยบางทีมันก็มีการเริ่ม chord progression ใหม่หรือเริ่ม ทางเดินคอร์ดตะกี้เนี่ย3ไป6กับ4 2ชอบไป5 6ชอบไปไหนเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้ fix ตายตัวขนาดนั้นแต่ผมมองว่ามันชอบไปไหนก่อน6ไป2ครับ6ไป4นะก็ชอบ นะเอา2 way แค่นี้ก่อนนะครับ6ไป2 6ไป2 2คืออะไร2คือ นี่ B minor นะ2 B minor เอามา test กันใช่ไหม ครั้งก็ยังคงเห็นภาพของเธอ เป็นภาพเบลอลางๆลองโซนไป4นะ เป็นภาพเบลอลางๆเห็นไหมมันสดใสไป4มันคือ4คืออะไร4คือ D dog มันคือ major มันสดใสไปมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีทักษะทางการฟังผสมกับ เรื่องของการวางแผนคอร์ดให้ดีนะ เป็นภาพเบลอลางๆเป็นผมรู้สึกว่า
ๆเป็นภาพเธอจาง
มันเหมือนมันเล่นยาวนะ เหมือนยังไม่ได้เปลี่ยนคอร์ด
ๆเคยไปกับเธอ
ในทุกที่ที่ฉันได้เคยผมรู้สึกว่า ในทุกที่ก็มาลง E นะ มาลง E คืออะไร to 5 อีกแล้ว นะครับ นะ ซึ่งถ้าเกิดเข้าใจเรื่องของสเกลเนี่ยเราก็จะหาพวกนี้ได้เร็วขึ้นตามโครงสร้างของมันเลยท่อนหนึ่งก็ใช้เวลาอธิบายยาวนะครับแต่ถ้าจริงๆแล้วเข้าใจแก่นมันจริงๆอ่ะมัน หาไม่ยากขนาดนั้นนะครับนะก็คือเราจะต้องแบบจำทิศทางก่อนหาก่อน เจอคอร์ดไหมเจอตัวโน้ตไหมเนี่ยอันดับหนึ่งคนที่แกะโน้ตได้นะครับก็จะแบบเอ้ยเจอ C sharp กับ E ก็จะคาดการคีย์ได้ทั้งหมดมันคือการคาดการคีย์อ๋อพอเราไปคาดการณ์ได้ว่าเป็นคีย์ A นะ เราก็เอาคอร์ดในคีย์ A พืชมาในการหา ซึ่งในการหาเราก็คาดการณ์อย่างนี้ test ก่อนว่า sound ของคอร์ดเป็น major หรือ minor นะ ถ้าที่ฟังท่อนแรกเนี่ยผ่านมานานจากวันที่ฉันมันเป็นค่อนข้างเป็น major ยังใสอยู่ แล้วก็แต่ในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเป็น minor แล้วก็หาว่า minor ในคีย์มีอะไรบ้าง มี B minor มี C sharp minor มี F sharp minor มาหา สรุปเราได้ 2 มา 2 ชอบไป 5 เราก็ test ก่อนว่าไป 5 ไปคอร์ดที่ 5 ไหม แล้วคอร์ด5ฟึบวิ่งมา 3 แต่ในตอนนี้ฉันเริ่มต้นใหม่ และเธอได้เริ่มต้นใหม่ แต่บางครั้งเนี่ยคอร์ดเนี้ยที่เรา ตรงเนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็น minor มันหม่นหม่น แล้วก็เอา minor มา test นะครับ หรือบางคนเนี่ยจำโครงสร้างไอ้เจ้าไฟเนี่ยว่าวิ่งไปไหนได้อีกเนี่ย มันก็จะช่วยเข้าไปอีก 6 ชอบไป 2 ชอบไป 4 3 ชอบไป 6 ชอบไป 4 อะไรแบบเนี้ย มันต้องแกะเพลงบ่อยๆ แล้วก็เริ่มต้นจากการ หาคีย์ให้เจอ โอเค ใครอยากเข้าใจเรื่องของสเกลเนี่ยที่จะมาใช้ในการแกะเพลงแบบนี้นะครับ ผมก็มีคอร์สนะครับ T1 นะ T1 เป็นเรื่องเกี่ยวกับสเกลนะครับ พาแกะเพลง พาไล่สเกลฝึกนะครับ ไม่ใช่แค่จำได้นะครับ แต่ใช้ให้เป็นนะครับผมนะ ลองดูรายละเอียดที่คอมเมนต์นะจ๊ะ